คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนชีวิต เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดวงชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านด้วยนะ ท่านท้าวมหาพรหมนั้นจะมาลิขิตดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการงานการเงินความรักของคนโสดและคนที่มีคู่ แล้วก็สุขภาพหรือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นต้องระมัดระวังจะเป็นอย่างไรนะคะ เรามารับชมรับฟังกันไพ่ใบแรกของชาวลัคนาราศีเมษเลยนะ เป็นไพ่ของพระนางสุพรรณมัจฉานะคะไพ่ใบที่2เป็นไพ่ของพระแม่โพสพ ไพ่ใบที่3เลยนะ เป็นไพ่ของพระศิวะนั่นเองทำให้วิถีชีวิตของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนนี้อาจารย์เชื่อว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนที่บ้านหรือจากคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีเลยนะ คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่จะให้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่านทำให้ท่านเนี่ยมีความสุขกายสบายใจ แล้วท่านดูไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ของพระแม่โพสพด้วยทำให้ในเรื่องของสภาวะทั่วไปในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะกินดีอยู่ดีนะคะ จะไม่ค่อยกระทบกระเทือนเกี่ยวกับเรื่องของการกินการอยู่มากนัก แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษต้องระมัดระวังในเดือนนี้เลยนะ ท่านเองอาจจะเจอสภาวะถูกกดดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย คนในบ้าน หรือมีความขัดแย้งกันในหมู่ญาติพี่น้อง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้การช่วยเหลือท่านกลับแปรเปลี่ยนนะคะ อยู่ดีก็อารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้ นึกจะดีก็ดี นึกจะไม่ดีก็ไม่ดีเกิดขึ้น หรือไม่ตัวท่านเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์นะคะ เพราะในช่วงนี้เนี่ยท่านมีเกณฑ์แปรปรวนมากในเรื่องอารมณ์ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ท่านเองต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี โดยเฉพาะท่านใดที่ต้องมีการทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่นะ หรือใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ตรงจุดนี้ท่านต้องวางตัวให้ดีแล้วท่านจะรอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วนะ ชาวลัคนาราศีเมษก็อาจจะมีโปรแกรมนะอยากไปทำความสวยความงามเกิดขึ้นก็เป็นได้ในเดือนนี้หรือว่าอาจจะไปซื้อนั่นซื้อนี่นะคะมาเพื่อเติมเต็มความสุขให้กับตัวท่านเอง ไม่ว่าจะไปซื้อเสื้อผ้า ซื้อเครื่องประดับในเดือนนี้ก็อาจจะมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นด้วย สำหรับในเรื่องของการเงินเลยนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ของกามเทพนะคะไพ่ใบที่2เป็นไพ่ของพระเทวะฤาษีไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของพระแม่รัศมีนะคะแน่นอนว่าในเดือนนี้อาจารย์อยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านควรจะไปไหว้เทวีแห่งโชคลาภและการเงินเพราะไพ่ใบที่ขึ้นมาเป็นไพ่ของพระแม่รัศมีนะคะและบวกกับไพ่กรรมเทพด้วยนะใครจะเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรืออยากให้คนรักคู่ครองนั้นมาเปย์ท่านเป็นสายเปย์อยากเจอสายเปย์ในช่วงนี้ท่านควรไปไหว้พระแม่รัศมีรับรองว่าพรที่ท่านขอนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่าคนที่มีคู่ครองคนรักอยากให้คู่ครองคนรักเปย์ท่านหรือว่าอยากเจอคนสายเปย์ที่จริงใจด้วยนะอย่าลืมคำว่าจริงใจด้วยท่านมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองและในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของการเงินการทองนั้นท่านเองจะหาเงินง่ายหมุนเงินคล่องแต่ก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเหมือนกันนะโดยการใช้จ่ายการเงินของท่านในเดือนนี้ท่านจะใช้ไปกับเรื่องของความงามความสวยนะคะหรือว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยกับเรื่องของสิ่งที่ท่านอยากจะได้อยากจะมีซะเยอะหน่อยนะแต่ถ้าท่านใดบริหารการเงินการทองดีอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรือไม่บางท่านก็อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายการเงินในเดือนนี้ไปกับเรื่องของบุตรหลานบริวารเกิดขึ้นหรือคนในบ้านของท่านก็เป็นได้อาจจะมีค่านั่นค่านี่ค่านู่นที่เราต้องคอยช่วยเหลือคนอื่นภายในครอบครัวต้องเป็นเสาหลักให้ครอบครัวนั่นเองนะแต่อาจารย์เชื่อว่านะแม้ว่าท่านจะเสียเงินเสียทองหรือมีค่าใช้จ่ายในเดือนนี้ท่านเองก็จะมีการเงินการทองไหลมาเทมากลับคืนมาได้นั่นเองหรือไม่นะคะในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะใช้เงินใช้ทองไปกับเรื่องของการเข้าสังคมการมีตติ้งการพบปะเพื่อนฝูงหรือการไปเฉลิมฉลองเกิดขึ้นหรือแม้แต่คนที่กำลังมีความรักมีโลกแห่งสีชมพูท่านเองอาจจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของความรักกับคนรักนะคะหรือว่าการบำเรอบำรุงจิตใจของท่านในช่วงนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองนั้นอาจารย์เชื่อว่าดีนะแต่ที่สำคัญคือในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำงานนะคะหรือมีรายได้มากับเรื่องของสินเชื่อไฟแนนซ์อะไรพวกนี้หรือแม้แต่ธุรกิจการให้เช่านะก็จะมีรายได้เข้ามาจะมีผู้เช่าเข้ามาเกิดขึ้นนั่นเองก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นไม่ขาดแต่ท่านอย่าลืมนะคะในเดือนนี้ถึงแม้ว่าการเงินการทองของท่านจะคล่องตัวถ้าท่านอยากจะมีเงินเก็บมีเงินเหลือใช้เนี่ยท่านควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินการทองบ้างนะหรือไม่บางท่านก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการใช้จ่ายไปกับเรื่องของการเรียนการศึกษาไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองหรือว่า บุตรหลานบริวารของท่านก็เป็นได้ และที่สำคัญเลย ชาวลัคนาราศีเมษจะมีเกณฑ์มีโชค มีลาภเกิดขึ้น หรือไม่ก็คนอายุน้อยกว่าอาจจะให้โชคให้ลาภท่านก็ได้นะ เพราะฉะนั้นลองดูนะ ก็ไม่เสียหายอะไรแต่ว่าอย่าลืมนะคะ การลงทุนบนความเสี่ยงเนี่ย มันก็มีอะไรที่มันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องมากนะคะเอาแค่พอหอมปากหอมคอเพื่อเป็นการลุ้นนะคะ ส่วนใครที่ติดขัดมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทอง หรือจะไปติดต่อเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง หรือจะไปทำเรื่องกู้นะกู้หนี้ยืมสินนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ผ่านนั่นเอง แต่ในด้านหนึ่งคือบางท่านก็ถูกทวงหนี้นะ หรือว่ามีการชำระค่าปงค่าปรับค่าบัตรเครดิตค่านู่นนี่นั่นเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษท่านควรจะแบ่งเงินเป็นส่วนๆไว้ก็จะดีที่สุด ในเรื่องของการงานเลยนะคะไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาเป็นไพ่ของพระแม่ปารวตีไพ่ใบที่2เป็นไพ่ของเทพพระเสาร์นะคะไพ่ใบที่3เป็นไพ่ของพระพาย แน่นอนว่าสภาวะในเรื่องของการงานในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องทำงานหนักทำงานเหนื่อยรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ แถมบริวารของท่านก็ยังพึ่งพาอาศัยไม่ค่อยได้นะทำงานผิดพลาดให้ท่านต้องคอยมาแก้ไขจัดการนะคะ เพราะฉะนั้นงานที่สำคัญสำคัญในเดือนนี้ท่านเองอย่าไว้ใจบริวารนะ ท่านควรจะทำเองจะดีที่สุด แต่ในด้านดีคือท่านเองจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามานะคะ หรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามหรือว่าเพื่อนฝูง คนที่ทำงานร่วมกับท่านหรือคนที่ท่านรู้จักเนี่ยจะเข้ามาให้การช่วยเหลือดีนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้หากมีปัญหาติดขัดอะไรให้เข้าหาผู้ใหญ่จะดีที่สุด แต่อย่าลืมว่าท่านเองต้องวางตัวให้ดีในเดือนนี้ อย่าทำอะไรที่มันคลาดสายตาผู้หลักผู้ใหญ่ เพราะในเดือนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะเพ่งเล็งพฤติกรรมของท่านค่อนข้างมาก ท่านต้องรู้จักเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่เข้าให้ถูกที่ถูกทางนะ ท่านเองก็จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะคะ และนอกจากนั้นแล้วนะงานในเดือนนี้อาจจะมีการเดินทางบ่อยที่ประจรลงเท้า ต้องไปติดต่อนั่นติดต่อนี่ หรือว่ามีการเข้าประชุมกันเกิดขึ้น หรือมีการสื่อสารติดต่อกันมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อาจารย์เชื่อว่าชาวลัคนาราศีเมษอาจจะต้องแบกรับภาระงานหนักทำงานล่วงเวลาทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือว่าอาจจะมีงานอื่นที่ไม่ใช่หน้าที่ท่านเข้ามาให้รับผิดชอบนั่นเอง ส่วนท่านใดกำลังรอในเรื่องการสมัครงานอาจารย์เชื่อว่าในเดือนนี้จะมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือหรือว่ามีเกณฑ์ได้รับการสัมภาษณ์เกิดขึ้น แต่ที่สำคัญคือในเรื่องของการงานนั้นนะคะ อาจารย์ขอให้ท่านดูให้ดีเกี่ยวกับเอกสารนะคะ สัญญาต่างๆ ระวังมีเกณฑ์ผิดพลาด เพราะจะมีเกณฑ์ในเรื่องของเอกสารสัญญา หรือข้อตกลงต่างๆอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นหรือการสื่อสารอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันได้และที่สำคัญในเดือนนี้อาจารย์อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีเมษนอกจากอารมณ์ของท่านแล้วท่านเองต้องระวังในการพูดคุยหรือการใช้คำพูดนะคะระวังในเรื่องของการพูดไม่คิดนะคะหรือว่าเสียเครดิตไปกับเรื่องบางเรื่องที่ท่านเองไปรับปากเขาไว้แล้วแล้วท่านทำไม่ได้ตรงจุดเนี้ยต้องดูให้ดีเรื่องไหนที่เราทำไม่ได้ก็ปฏิเสธไปเลยนะและในอีกด้านหนึ่งนะคะชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบงานหรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็เป็นได้ในเรื่องของความรักนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ของพญาสุครีพไพ่ใบที่2เป็นไพ่ของพระพิรุณไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของท่านท้าววิรูปักษ์นะคะแน่นอนว่าในเรื่องความรักของคนโสดนั้นอาจารย์ขอให้คนโสดเนี่ยโสดได้โสดไปก่อนนะเพราะในเดือนนี้ท่านความรักของท่านไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่บางทีไปเจอคนเจ้าชู้หรือว่าคนที่แบบมีรักแทรกรักซ้อนเกิดขึ้นหรือคนที่เขาตัดพันธะเดิมๆไม่ได้เนี่ยจะเป็นปัญหากับเรานะหรือถ้าท่านใดตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับใครก็ใช้เวลาศึกษาดูใจกันสักนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะสำหรับคนที่คบกันมาก่อนหน้านั้นแล้วจนถึงเดือนนี้พยายามศึกษาดูใจกันนิดหนึ่งนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เขาเองอาจจะอึดอัดใจบอกท่านไม่ได้ก็ค่อยๆปรับทัศนคติพูดคุยกันดูนะคะส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าต่างคนในช่วงนี้ ต่างคนต่างทำงานนะคะเลยลืมเติมเต็มความหวานหรือว่าเติมเต็มความรักให้กันหรือบางคู่นะคะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่เถียงกันถกเถียงกันฝ่ายหญิงก็จู้จี้จับผิดเยอะเหลือเกินจุกจิกจู้จี้กับคู่ครองคนรักของท่านหรือฝ่ายชายอาจจะจุกจิกจู้จี้ตัวท่านเองที่เป็นฝ่ายหญิงก็ได้เลยทำให้ในช่วงนี้มีปัญหากันเกิดขึ้นหรือว่ามีความหวาดระแวงกันเกิดขึ้นตรงจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ขอให้ทุกท่านถ้าเกิดท่านยังไม่เห็นกับตาได้ยินกับหูเนี่ยอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรง่ายๆนะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นปัญหาทำให้สภาวะครอบครัวเนี่ยมาคุหรือว่าเครียดกันเกิดขึ้นนั่นเองในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษแน่นอนว่าท่านเองจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการเดินทางการขับรถขับลาอย่าใช้อารมณ์อย่าใจร้อนนะคะและนอกจากนั้นแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดแขนปวดนิ้วมือข้อนิ้วล็อกอะไรพวกนี้หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจปอดนั่นเองเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษต้องดูแลสุขภาพให้ดีระวังพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นภูมิแพ้ เกิดขึ้นก็เป็นได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และในเรื่องของคอมเมนต์ที่เติมเต็มกำลังใจดีๆให้กันเสมอมาด้วยนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อาจารย์ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ